ใจนั่นทำด้วยอะไรนี่ ลาออกจากประธานมูลนิธิท่านก็ไม่อยากให้ลาออกแล้วก็อย่างนี้อีกทำใจนะอยากรู้จริงเนี่ยทำด้วยอะไร อย่างนี้อีกนะ ตกลงนะ เป็นอันว่าผมนี่ใจหินอย่างที่ท่านสอนนี่เองนะครับแต่งั้นผมไม่หวั่นไหวแล้วกัน <laughs> แต่ว่า ในที่นี้ ใจหินก็เกี่ยวกับว่าไม่มีพืชอันได้แก่กิเลสขึ้นงอกงามเท่านั้นเอง ขอถวายพระพรนี่คือองค์ที่สามแห่งภูเขาที่พึงถือเอาขอถวายพระพรท่านพระสุภูติเถระ ได้พาสิทธิความข้อนี้ไว้ว่า เดี๋ยวพูดถึงพระสุภูติซะก่อนนะ พระสุภูตินะ ท่านเป็นพระที่พระพุทธเจ้าตรัสยกย่องว่าเป็นเลิศทางเป็น สงเคราะห์ผู้คนนะ เป็นเหตุให้ทานที่เขาถวาย มีอานิสงส์มาก พระสุภูติเถระเนี่ย ตอนที่ท่านเกิด บ้านช่องท่านสว่างไปหมด เขาเลยตั้งชื่อท่านว่าท่านสุภูติ ไปที่ไหนข้างไหนกันนะแหมผิวพรรณวรรณะท่านเปล่งปลั่ง คนชอบชมชอบมอง จึงเรียกว่าเพราะฉะนั้นก็สมชื่อว่าสุภูติแปลว่าปรากฏชัด มีความหมายว่ารุ่งเรืองนั่นเองนะครับ เวลาท่านจะเข้าไปสู่ละแวกบ้านเพื่อบิณฑบาต ตอนที่ท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านจะเข้า เมตตาฌานซะก่อน พอออกจากเมตตาฌานแล้วคราวนั้นถ้าใครได้สงเคราะห์ท่าน คนนั้นจะได้รับอานิสงส์มากมายเป็นพิเศษ จึงเป็นเลิศทางสงเคราะห์ทายก ตอนนั้นท่านยังไม่สำเร็จเป็นพระอรหันต์กำลังประพฤติปฏิบัติอยู่ในป่า ท่านได้พูดความข้อนี้ไว้ว่าราโคปสังหิตังจิตตังยะถาอุปัชเตมะมะ เป็นต้นแปลว่าในเวลาใดจิตที่ประกอบกับราคะ เกิดขึ้นแก่เราเราจะพิจารณาเองทีเดียว คือพิจารณาจิตที่ประกอบกับราคะ เราจะพึงทรมานจิตนั้นอยู่แต่ผู้เดียวคำว่าทรมานในที่นี้ก็คือว่า ฝึกจิต ด้วย ปฏิปทาที่เป็นเครื่องฝึกจิต อยู่แต่ผู้เดียว เราสอนตนเองว่าตัวเจ้ายังกำหนัดในสิ่งที่น่ากำหนัด ยังประทุษร้ายในสิ่งที่น่าประทุษร้าย และยังหลงในสิ่งที่น่าหลงอยู่แล้วก็ขอจงออกไปจากป่าเสียเถอะ คือมาอยู่ในป่าแล้ว อะไรที่มันน่ากำหนัดอย่างที่คนทั้งหลายเขากำหนัดกันนั้นมาเที่ยวกำหนัดมาเที่ยวยินดีมาเที่ยวเพลิดเพลินมาเที่ยวบันเทิง เพราะว่าเข้าไปอยู่ในป่าแล้วนะอย่าเข้าใจว่าอารมณ์พวกนี้จะหมดไปสิ้นเชิง ราวป่าสวยๆงามๆก็สร้างความเพลิดเพลินได้ บางทีก็มีหญิงก็มาเก็บของป่าอะไรอย่างนี้นะครับ มีคนบอกว่าอยู่ในป่านานๆไม่ได้เจอผู้คนอยู่นานๆนะ แม่แม่วัวก็น่ารัก <laughs> ผมว่ามันเกินไปหน่อยนะคือแสดง ให้เห็นว่าแหมขาดแคลนอารมณ์ที่สวยงามเอาจะนักหนา จึงเห็นไปได้อย่างนี้ อารมณ์ที่น่าประทุษร้ายก็มีในที่นั้น ไปเจอข่าวก็ยังโกรธอีก และไปอยู่ป่าทำไมถ้าเป็นอย่างนี้ มันเหมือนไม่ได้ประโยชน์นะ เพราะฉะนั้นท่านสอนตัวเองว่าตัวเจ้ายังกำหนัดในสิ่งที่น่ากำหนัดเป็นต้นอย่างที่ว่า ถ้ามาในสมัยนี้ ครับก็คงจะพูดแบบที่คนก็ชอบพูดนะเนี่ย ถ้าหากว่าลื้ออยากจะหมดกิเลส แต่พอลื้อมาอยู่ในป่า ลื้อก็ยังเที่ยวรักเที่ยวโกรธไอ้นั่นเนี่ยแล้วลื้อมาอยู่ในป่าหาดาบอะไรกันเนี่ย ออกจากป่าแต่หน้านี่ป่ามันเป็นที่อยู่ของท่านผู้ประเสริฐนะ พระอรหันต์ยินดีในการอยู่ป่า ป่าเนี่ยเป็นอะไรนะเป็นสถานที่ที่รื่นรมย์ของพระอรหันต์ ผู้หมดความยินดียินร้ายในอารมณ์ทั้งปวงแล้วท่านเห็นอยู่แต่ว่าป่านี่เป็นสถานที่เหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรอย่างเดียวเท่านั้นและท่านก็ยินดีเพราะเหตุนี้เท่านั้น และก็บางทีท่านก็ยิ้ม ด้วยหาสิตุภาทจิตไป ใน สถานที่ เงียบสงัดของป่า ขอจงออกไปจากป่าเสียเถอะนี่ไง ถ้าจิตใจยังเป็นอย่างนี้อยู่นะก็ออกไปจากป่าเสียเถอะ น่าเกลียดมาอยู่แล้วจิตใจยังเป็นอย่างนี้ สถานที่คือป่านี้เป็นที่อยู่ของท่านผู้หมดจด ปราศจากมลทินมีตบะตบะก็คือเครื่อง เผดเผาเครื่องทรมานจิต ให้ปลอดจากราคะโทสะโมหะนั่นเองท่านจงอย่าทำลายสถานที่บริสุทธิ์ จงออกจากป่าไปเสียเถอะ มันเหมือนอย่างในทางโลกสถานที่บางแห่งเราควรเคารพเห็นไหม พอเข้าไปสู่สถานที่นั้นอย่าทำอะไรที่ มันเป็นเรื่องที่ น่าเกลียดไม่สุภาพ อย่างเข้าไปในเขตพระราชฐานเห็นไหมครับ ต้องนุ่งต้องห่มให้เรียบร้อยจะพูดจะจาอะไรกันในที่นั้นก็ควรจะเป็นคำพูดที่สุภาพชนก็ใช้กัน อย่างนี้เป็นต้น พูดง่ายๆว่าเป็นสถานที่เหมาะสำหรับสุภาพชนจะเข้าไป ส่วนนักเลงอันธพาลนักเลงเหล้า พวกชอบพูดตลกขนอง ประพฤติแต่สิ่งที่น่าเกลียดเป็นประจำทางกายทางวาจาไม่ควรที่จะเข้าไป นี่ก็เหมือนกันนะครับ ป่านี่เป็นที่สำหรับ น่าจะเป็นที่สำหรับผู้มีจิตบริสุทธิ์เข้าไปอยู่อาศัย สำหรับพระอรหันต์แน่นอนมีจิตโดยประการทั้งปวงแต่ท่านผู้ มีปฏิปทาที่จะเป็นพระอรหันต์ต่อไปในอนาคตก็นับว่าเป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์ ด้วยปฏิปทาที่ท่านกำลังปรารภอยู่กำลังปฏิบัติอยู่นั่นแหละแต่ว่า เมื่อกำลังปรารภปฏิปทาอยู่นั้น ปฏิปทาก็ล้วนแต่เป็นเครื่องสยบ ราคะโทสะโมหะ เวลานั้น พอเจออารมณ์ที่น่ารื่นรมก็เกิดราคะเจออารมณ์ที่มันน่าไม่น่ารื่นรมก็เกิดโทสะ อย่างนี้เป็นต้นนะไม่มีการอบรม ปัญญาปล่อยความหลงครอบงำ และมาอยู่ป่ากันทำไมนี่ ออกไปเถอะ ป่านี้ไม่เหมาะสมอยาก คนอย่างรื้อหรอกอะไรอย่างนี้นี่ <laughs> เอาไป
พูดกันค่ะ ใครพูดอันนี้ใครพูด
พระสุภูติ แต่ไอ้ลื้ออย่างนั้นอย่างนี้ผมพูดเอง <laughs> ก็ มันเป็นอย่างนี้นะท่านพูดนะเราจะแปลอย่างนี้ก็ได้ไม่เห็นแปลกเลย เพราะว่า อัตวังมันแปลว่าท่านนะครับ มันก็เหมือนอย่างภาษาอังกฤษนะ ท่านก็ได้คุณก็ได้แกก็ได้ หรือว่าเอ็งก็ได้ลือก็ได้แปลกอะไร มีพระยวนอาจารย์ธรรมรักขิต ตอนยังอยู่เมืองไทยยังไม่กลับเมืองยวนนะชอบพอกับผมคุยธรรมะกันได้เป็นวันวัน เวลาท่านพูด กับผมนะใช้คำว่าผมนะไม่ใช่อาตมา ผมอย่างนั้นผมอย่างนี้ นะวันหนึ่งผมถามว่าทำไมไม่พูดอย่างพระรูปอื่นๆนะอาตมา อยู่ในที่ไหนยังไม่เห็นท่านบอกให้พูดอาตมาเลย ในตำราไม่มีพระวินัยก็ไม่มี พระพูดกับฆราวาสก็อาหังอาหังได้ทั้งนั้น อาหังมันก็ตาก็ไอในภาษาอังกฤษ <laughs> จะแล้วแต่จะแปลสิ ผมก็ได้ เราก็ได้ แม้กระทั่งกูก็ยังได้เลย นั่นแหละก็คนก็พูดกันว่าผมคุณอย่างนี้เนี่ยนะ อาตมาก็ใช้อย่างนั้น ถูกของท่านนะ เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าท่านพูดผิด แล้วก็ไปปรับ อาบัติอย่างนี้แสดงกับคนนั้นไม่รู้เรื่อง มาเที่ยวว่ากันเอาเองทั้งนั้นอาตมาอะไร นิยม เป็นแบบแผนที่นิยมกันทั้งนั้น แล้วก็ยังมีอย่างนี้อีกเวลาท่านพูด รับครับอะไรอย่างนี้ท่านก็พูดเหมือนอย่างธรรมดา ท่านบอกว่าพระต้องพูดสุภาพ ไอ้อย่างนี้มีจริงๆ ปิยวาจา ต้องมีแก่ผู้เป็นภิกษุ ภิกษุไม่ควรจะแสดงวาจาที่ ไม่สุภาพออกมา ชาวโลกเขานับถือคำพูดใด ว่าสุภาพก็ให้ใช้คำพูดนั้น เป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น ไปแล้วเลยจะไปแล้วเลยท่าน ครับจะไปแล้วเพราะมันจะเพลแล้วจะพูดอย่างเงี้ย <laughs> นะไม่เห็นว่าเสียหายแต่ไม่ใช่การลดตัวลงมาเสมอฆราวาสแต่การลดตัวลงมาเสมอฆราวาสมันอีกอาการหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ลดนะมันเป็นเพียงคำพูด ที่สุภาพชนก็พูดกัน แต่ว่าพอเป็นพระและเอ็กพูดอย่างนั้นไม่ได้ต้องมีของพระโดยเฉพาะไอ้อย่างนี้นะครับ มันไม่ใช่ไม่ลดตัวเสมอฆราวาสมันไปเลยไปยิ่งเป็นในความเป็นพระไปเลยก็ได้ เป็นอย่างนี้ ขอถวายพระพร ยังมีอีกองค์หนึ่งภูเขาเป็นสิ่งสูงยิ่งฉันใด ขอถวายพระพรพระโยคาวจร ก็พึงเป็นผู้สูงส่งยิ่งด้วยญาณฉันนั้นเหมือนกัน ญาณเป็นสิ่งที่สูง เกี่ยวกับว่าประเสริฐยอดเยี่ยม พระโยคาวจรทั้งหลายประพฤติปฏิบัติกันอยู่นะ ที่บอกว่าสำเร็จประโยชน์อย่างยิ่งนะคืออะไร ก็คือได้ปัญญานี่เอง ได้ปัญญาแทงตลอดสัจธรรมตามความเป็นจริงนี่เอง ขอถวายพระพรพระโยคาวจรก็พึงเป็นผู้สูงส่งยิ่งด้วยญาณฉะนั้นเหมือนกัน ขอถวายพระพรนี้คือองค์ที่สี่แห่งภูเขาที่พึงถือเอา ขอถวายพระพรพระผู้มีพระภาคผู้ทรงเป็นเทพยิ่งเหล่าเทพ ทรงภาสิทธิความข้อนี้ไว้ว่าปมาทางอัปมาเทนะยะธานุทติบัณฑิโต แปลว่าเป็นต้นนะเมื่อใดบัณฑิตบรรเทาความประมาทด้วยความไม่ประมาทได้ ก็ย่อมเป็นผู้ไม่เศร้าโศกย่างขึ้นสู่ปราสาทคือปัญญา เล็งเห็นหมู่สัตว์ผู้เศร้าโศกอยู่ นักปราชญ์ย่อมมองเห็นคนพาลทั้งหลายดุจบุคคลผู้ยืนอยู่บนภูเขา มองคนเห็นที่ยืนมองเห็นคนที่ยืนอยู่บนพื้นดินฉะนั้น บรรเทาความประมาทความประมาทคืออะไร ก็คือความเป็นผู้อยู่อย่างปราศจากสติ เขาเรียกว่าความประมาท ความเป็นผู้อยู่อย่างปราศจากสติคือความประมาท ถ้าท่านจะยังถามต่อไปอีกเพราะว่าเป็นคนช่างซักช่างถาม และความเป็นผู้อยู่อย่างปราศจากสตินั้นเป็นไฉนอ้าวคราวนี้ก็ยังได้คำตอบอีก ก็คือว่าความปล่อยจิตเลอะไปใน อารมณ์ทั้งหลาย ทางทวารทั้งหลายต่างๆพูดง่ายๆว่ารูปมาถึงตาก็ไปกับรูป เสียงมาถึงหูก็ไปกับเสียงกลิ่นมาถึงจมูกก็ไปกับกลิ่น รสมาถึงลิ้นก็ไปกับรส โผฏฐัพพะมาถึงกายก็ไปกับโผฏฐัพพะ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมาถึงใจเข้าก็ไปกับธรรมเหล่านั้น อย่างนี้เขาเรียกว่า ปล่อยจิตเลอะไปในอารมณ์ทั้งหลาย พูดง่ายๆว่า อารมณ์ ที่มาถึงทวารนั้นๆมีอานุภาพมีอิทธิพลครอบงำจิตให้คล้อยตามไปสักทุกครั้ง อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นอยู่อย่าง ปราศจากสติ ปลดปล่อยสติเรียกว่าความประมาท เพราะถ้าหากว่าเป็นผู้มีสติ ก็จะไม่ไปกับอารมณ์ง่ายดายอย่างนั้นหรอก โดยเฉพาะไอ้ความสำรวมอินทรีย์ทั้งหลายนั้นเป็นชื่อของสติอยู่แล้ว สติ นะที่ตั้ง ที่ตาในเวลาที่เห็นภาพตั้งที่หูในเวลาที่ได้ยินเสียงเป็นต้นนี่แหละ จะเป็นเหตุให้เรา ไม่คล้อยไปตามสภาพของอารมณ์ ไปกับอารมณ์ไม่พอนะ มีสติแล้วพอไปกับอารมณ์แล้วนะไม่มีทางหรอก ไอ้ที่ไปกับอารมณ์ไปกับเขาเฉยๆไม่ยุ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเขามันไม่มีทาง และไปทำไมเกี่ยวข้อง เป็นเพื่อนกันนะตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือเราไม่มีอะไรกันแล้วนะต่างคนก็ต่างก็มีคู่ของตัวแล้วแต่ไปกันมันถูกอัธยาศัย แน่นอนละ นะครับจะเที่ยวไปนั่นไปนี่อยู่อย่างนี้ นี่ก็เหมือนกันนะครับพอไปกับอารมณ์ถ้าอารมณ์นั้นเป็นอิทธารมณ์คราวนี้ก็ยินดี โลภะ ถ้าอารมณ์นั้นเป็นอนิฏฐารมณ์อ้าวก่อนนี้ก็ยินร้ายโทสะ ถ้าอารมณ์นั้นเป็นมัจฉตารมณ์ไม่อาจจะตัดสินได้ว่าดีหรือไม่ดีในคราวนั้น ก็โมหะไป อย่างนี้ไม่ว่าจะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ อย่างนี้คือสภาพของผู้ปลดปล่อยสติ ท่านถึงได้บอกว่า คนที่ปล่อยสติ ปล่อยทวารก็ได้นะครับพูดถึงทวาร ปล่อยทวารเป็นอย่างนี้ มันเหมือนอย่างเอาสัตว์6 ชนิดมาผูกไว้ด้วยกัน งู จระเข้นกอินทรีนะครับ แล้วก็สุนัขบ้านสุนัขจิ้งจอก ปลายข้างหนึ่งผูกสัตว์พวกนี้เอาไว้ เชือกแต่ละเส้น6 เส้น ปลายเชือกแต่ละข้างผูกสัตว์แต่ละชนิดไว้ แล้วก็ปลายอีกข้างที่เหลือก็มาผูกติดกันมัดกัน แล้วก็ทิ้งปล่อย ไอ้จระเข้ก็จะมุ่งลงน้ำแล้วก็พยายามที่จะดึงสัตว์นั้นพวกที่เหลือตามตัวไปด้วย นกอินทรีก็พยายามจะโผบินไปในอากาศแล้วก็พยายามดึงพยายามรั้งไอ้สัตว์ที่เหลือไปตามตัวด้วย ไอ้สุนัขจิ้งจอกก็จะเข้าป่าช้าก็พยายามที่จะดึง <laughs> สัตว์พวกที่เหลือตามตัวไปเหมือนกันอย่างนี้นะครับ งูก็จะไปโน้นจอมปลวกนั่นนะ พยายามที่จะดึงสัตว์ไอ้5 ชนิดที่เหลือตามตัวไปด้วยนะเหมือนกันคนปลดปล่อยทวารนะครับ กำลังเพลินอยู่ในอารมณ์อื่น เกิดมีรูปารมณ์มาถึงตาไปสนใจรูปารมณ์ก็ ลากคือ ดึงจิตของตนมาจากทวารอื่นให้มาอยู่กับทวารนี้เสียนะ เอาสักประเดี๋ยวมีเสียงมาถึงหูอีกกำลังสนใจอย่างอื่นอยู่ดีๆไม่มีทางอะไรที่มันจะมาปั๊บเลยนะครับก็ต้องละจากสิ่งนั้นมาก่อน พอมาทางหู ตัวกำลัง สมมุติว่ากำลังกินอาหารติดรสอร่อยอร่อยอยู่นะคราวนี้ก็ต้องละ จากความสนใจรสมาสนใจเสียงหรือว่ารูปก็ได้ที่มาถึงหูถึงตาแทน ก็ดึงกันไปดึงกันมาอยู่อย่างนี้ เขาเรียกว่าคนปล่อยทวารทำไมปล่อยทวารอย่างนี้ก็แสดงว่าไม่ทวารไม่มีการควบคุมเลยที่ไม่มีการรักษา ถึงได้ปล่อยถามว่า ใครเป็นผู้รักษาควบคุมทวาร สตินี่ตอบได้ดีมากเลย ยินดีอนุสาสต่อไปจนกว่าจะสิ้นลม เอ้ยมากไป <laughs> มันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือสภาพของคน ผู้ ปล่อยทวารเนื่องจากไม่มีสติผู้รักษาทวาร ความเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่า ความเป็นผู้ประมาทนะพอจะเห็นแล้วนะว่าประมาทเป็นฉันใด ทีนี้ ความเป็นผู้มีสติ ตั้งเสมอในคราวได้อยู่เสมอในคราวนั้นนะก็ชื่อว่าความไม่ประมาทไป ก็ย่อมเป็นผู้ไม่เศร้าโศก ย่างขึ้นสู่ปราสาทคือปัญญา ปัญญาในที่นี้แต่ถ้าว่าตามสูตรไปค้นดูสูตรแล้วมันเป็นปัญญาที่เป็นอภิญญาไป นั่นคืออภิญญาตาทิพย์ อภิญญาตาทิพย์ที่สามารถจะมองเห็นโลกธาตุได้ตั้งพันเหมือนอย่างพระอนุรุทธะนะ ใครเกิดใครตายอยู่ที่ไหนภพผู้ไหนภูมิไหนก็สามารถจะเห็นได้ด้วย อภิญญาตาทิพย์ แต่ว่าเป็นอภิญญาตาทิพย์ของท่านผู้เป็นพระอรหันต์ เนื่องจากว่า ท่านปฏิบัติ เป็นพระอรหันต์ถอนลูกศรคือความโศกแล้วได้แล้ว บางท่านก็อาจจะไม่มีคุณสมบัติพิเศษคืออภิญญาตาทิพย์ แต่บางท่านก็ได้คุณวิเศษเกี่ยวกับ อภิญญาทั้งหลาย ย่างขึ้นสู่ปราสาทคือปัญญา ปัญญาปาสาโท ถ้าปะสาโทนะศรัทธาถ้าปาสาโทเสียงยาวหน่อย เป็นปัญญา ปัญญาปาสาโทแปลว่าปัญญาเพียงดังปราสาท นอกจากจะใหญ่โต สง่างามแล้วนะก็ปราสาท ใครเข้าไปอยู่ปราสาทนั้นก็เจอแต่ความสวัสดี นั่นก็คือว่ารอบข้างมีการกั้นฝาผนังมั่นคงก็ป้องกันอันตรายได้ ใครจะมาทำร้ายก็ทำร้ายได้ลำบาก อย่างนี้เป็นต้นมุงหลังคาฝนก็ไม่รั่วรด แดดก็ไม่แผดเผา คนได้ปัญญาสวัสดีอย่างนั้นเหมือนกัน นั่นก็คือพ้นจาก ลูกศรคือความโศกเพราะอาศัยปัญญา ปัญญาจึงเป็นเหมือนผนังกั้นไม่ให้คนทำร้ายนั่นเอง และปราสาทคือปัญญานี้ยังมีอย่างนี้อีก คือมีหลังคา เอาไว้กันฝนฝนคืออะไร ราคะนั่นเองเป็นฝนรั่วรด เป็นอย่างนี้ นักปราชญ์ในที่นี้ท่านผู้มีตาทิพย์ย่อมมองเห็นคนพาลทั้งหลายดุจบุคคลผู้ยืนอยู่บนภูเขา มองเห็นคนที่ยืนอยู่บนพื้นดินฉะนั้นนะ แต่ผมว่าแม้ไม่ใช่ตาทิพย์ถ้าหากว่าภูเขานั้นไม่สูงจนเกินไปนักนะครับ ก็มองเห็นคนที่ยืนอยู่บนพื้นดิน ได้นั่นแหละแต่ในสูตรจริงๆอ่ะคนที่ยืนอยู่พื้นดินอ่ะไม่ว่าจะทำการงานอยู่ตรงไหนยังไง ใต้ต้นไม้ไม่ว่าทำกิจอยู่ในบ้านเห็นหมดเลยไอ้ทีแรก เป็นอย่างนี้ เอามาเทียบกับเรื่องนี้เท่านั้นนะครับ ขอถวายพระพรยังมีอีกองค์หนึ่งภูเขาไม่ฟูไม่ฟุบ พูดง่ายๆว่า เราเคยไปเห็นภูเขา ที่ไหนสักแห่ง เราเห็นว่าอยู่ในสภาพใด สูงเตี้ยประการใดนะครับแล้วเราละทิ้งไปวันต่อมาเรามาดูอีก จะไม่มีความรู้สึกในใจอย่างนี้เอ๊ะเตี้ยลงไปเยอะเอ๊ะ หรือว่าสูงไปตั้งมากมายในคราวนี้มองเห็นพอตั้งบ่าเลยอย่างนี้ไม่มี นี่คือไม่ฟูไม่ฟุบคงที่ พระโยคาวจรผู้บำเพ็ญเพียรก็ไม่พึงกระทำการฟูขึ้นการฟุบลงฉันนั้นเหมือนกัน ฟูคือยินดี ฟุบก็คือยินร้าย หรือว่าฟูคืออภิชฌาฟุบคือโทมนัสอย่างนี้ก็ได้ ขอถวายพระพรนี้คือองค์ที่ห้าแห่งภูเขาที่พึงถือเอาขอถวายพระพรนางจุลสุภัตตาอุบาสิกา เมื่อจะยกย่องสมณะของตนคือพระภิกษุในพระศาสนานี้ โดยเฉพาะท่านที่เป็นพระอรหันต์ นางจุลสุภัตตาผู้นี้ก็เปล่งคำพูดออกมาอย่างนี้ว่า ลาเพนะอุณโตโลโกอาลาเพนะจะอุณโตเป็นต้น โลกฟูเพราะลาภ เอาโลกกระทำมากล่าวเทียบ โลกในที่นี้คือสัตว์โลก ฟูเพราะลาภและฟุบเพราะเสื่อมลาภ พอได้ลาภก็ปราบปลื้มยินดีเรียกว่าฟู แต่พอเสื่อมลาภ คราวนี้ก็เศร้าโศกเสียใจ ก็เรียกว่าฟุบ ท่านสมณะทั้งหลายมีสภาวะเป็นหนึ่งในลาภ คือว่าไม่แปรปรวนนั่นเองเรียกว่าเป็นหนึ่ง และเสื่อมลาภ เป็นหนึ่งในลาภก็คือว่าได้ลาภมาก็อย่างนั้นใจก็เป็นอย่างนั้น แล้วก็พอเสื่อมลาภอีกแหละใจก็เป็นอย่างนั้นสภาพ จิตใจเป็นอันเดียวกันเรียกว่าเป็นหนึ่ง ท่านสมณะทั้งหลายของเราท่านเป็นเช่นนั้นนี่เป็นอย่างนี้ เป็นอันว่า คุณสมบัติของพระโยกาวจรทั้งหลายที่ท่านกล่าวไว้ในมิลินทปัญหานะ มันเป็นเรื่องจะอะไรดีจะพูดอย่างนี้ ก็ทำนองสูญพันธุ์นะครับคือไม่มีแล้วในสมัยนี้ก็ไม่เป็นอย่างนี้ <laughs> หมดเวลา